สวัสดีครับนักเรียน พบกับวิชาภาษาอังกฤษนะครับ วันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ช่วงนี้นะครับนักเรียน สถานการณ์นะครับโรคภัยไข้เจ็บนะครับโรคโควิด สิบเก้า นะครับ ก็ยังระบาดหนักอยู่นะครับคุณครูก็ฝากให้นักเรียนทุกคนนะครับ ดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีนะครับ ถ้าไม่จำเป็นก็ ไม่ต้องออกไป ที่ชุมชนนะครับนักเรียนก็เรียนหนังสืออยู่ที่บ้านนะครับ ดูแลสุขภาพของตัวเองแล้วก็อย่าลืม สวมหน้ากากอนามัยนะครับ แล้วก็ ล้างมือด้วยเจลนะครับแอลกอฮอล์นะครับอย่าลืมนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาเข้าเรียนพร้อมกันเลยนะครับ ครับนักเรียนนักเรียน เตรียมหนังสือขึ้นมาเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาเรียนต่อนะครับจากคราวที่แล้วเลยนะครับ หยิบหนังสือขึ้นมาเลยนะครับ อ้าวคราวที่แล้วนะครับเราทำ ไปถึงหน้าที่ยี่สิบสามนะครับวันนี้เรามา ทำแบบฝึกหัดท้ายหน่วยการเรียนรู้นะครับ เปิดหนังสือมาที่หน้าที่ยี่สิบสี่นะครับยี่สิบสี่นะครับ ยี่สิบสี่ อ่า test one อ่า test one อ่าแบบทดสอบที่หนึ่งนะครับ อ่าแบบทดสอบที่หนึ่ง อ่า นักเรียนทำตามครูไปเลยนะครับเขียนเครื่องหมายกากบาทหน้าคำตอบที่ถูกต้องนะครับมาดูข้อที่หนึ่งเลยครับ คำว่าเพื่อนในภาษาอังกฤษนะครับคือคำว่า คำว่าเพื่อนภาษาอังกฤษก็คือคำว่า friend นะครับ friend มาดูข้อ A ครับ ข้อ A F R I N F R I E N D friend friend นะครับ ข้อ B ครับ teacher teacher ข้อ C hair hair นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ friend ก็คือข้อ A ครับ นักเรียน วงกลมรอบเลย friend นะครับ friend เพื่อน ข้อ B teacher แปลว่าคุณครูนะครับข้อ C hair hair แปลว่าเส้นผมครับข้อที่สองครับ ข้อที่สองนะครับเด็กผู้หญิงในภาพ มาจากประเทศอะไร ก็ดูที่ชุดแต่งกายนะครับชุดแต่งกายประจำชาตินะครับ แต่งกายที่เราดูจากคราวที่แล้วนะครับ ข้อ A China China ประเทศจีนนะครับ B Korea Korea เกาหลีนะครับ ส่วนข้อ C ครับ Japan Japan ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ประเทศญี่ปุ่นนักเรียนว่าประเทศอะไรครับนี่ ถ้านักเรียนยัง ดูไม่ออกนะครับ มาดูนี่ชุดแต่งกายนี่ นี่ครับ ดูตรงนี้ครับ Japan นะครับ Japan ประเทศญี่ปุ่น Japan นักเรียนกาลงไปเลยนะครับ กาวงกลมลงเลยครับ ข้อที่สามภาพในข้อใด ตรงกับประโยค She's from Korea She's from Korea เธอมาจากประเทศเกาหลีนะครับ Korea Korea แปลว่าประเทศเกาหลีอ่ะ เราดูแล้วนะครับนักเรียนคงจำได้นะครับ Korea เกาหลีก็คือข้อสี่นะครับ ข้อที่สี่ครับ อ่าเบนเบนกับดีเขาพูดคุยกันครับ อ่าเบนถามเลยครับ Where are you from? Where are you from? คุณมาจากที่ไหน คุณมาจากประเทศอะไรนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้จะต้องตอบมีชื่อประเทศต่อท้าย มีชื่อประเทศต่อท้ายนะครับข้อ A เนี่ย I am Lee I'm Lee ฉันชื่อลี ข้อ B ครับ I'm from China I'm from China ฉันมาจากประเทศจีนข้อที่สี่ครับ I'm a new student I'm a new student ข้อสี่เขาพูดว่าฉันเป็นนักเรียนคนใหม่ฉันเป็นนักเรียนใหม่นะครับเพราะฉะนั้นข้อ สี่ ก็ตอบ B ข้อที่ห้าครับ ข้อที่ห้าภาพนี้มีความหมายตรงกับประโยคใด He he ก็เขาผู้ชายครับ ดูที่รูปร่างนะครับ รูปร่าง อันนี้รูปร่างจะเป็นคน ยังไงครับท้วม เป็นรูปร่างท้วมอวบท้วมนะครับ มาดูอันไหนที่ออกที่แปลว่าท้วมนะครับข้อ A ครับ He is chubby He is chubby ข้อ B ข้อ A he is chubby ข้อ B ครับ He is slim He is slim ข้อ C ครับ He is thin He is thin อ่ะ ข้อ A chubby chubby แปลว่าท้วม รูปร่างท้วมครับ B เนี่ย slim slim แปลว่ารูปร่าง บอบบางอ่า รูปร่างเพรียวบอบบางนะครับ ข้อ C เนี่ย thin thin แปลว่าผอมรูปร่างผอม เพราะฉะนั้น เขาเป็นมีรูปร่าง ท้วมนะครับก็คือข้อ A ครับ มาข้อที่หก ข้อที่หกครับสุนัข ลีโอเจ้าสุนัขตัวนี้ชื่อลีโอนะ Leo my dog อ่า ลีโอเนี่ยเป็นสุนัขของฉันรูปร่างเป็นยังไงครับอ่ารูปร่างสุนัขอ่ะอ้วนนะครับอ้วน อ้วนนะครับส่วนผู้ชายเด็กผู้ชายคนนี้ รูปร่างท้วมอ่ะอันนี้อ้วนนะครับ อ้วนก็คือคำว่า fat fat อ่า fat อันไหนครับออกเสียงว่า fat อ่าข้อ A ครับ thin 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 แปลว่าผอมข้อ B ก็ chubby chubby แปลว่าท้วมรูปร่างท้วมอ่าข้อ C ครับ fat อ่า fat ก็คือข้อ C ครับ รูปร่างอ้วนอ่าสุนัขอ้วนครับอ่าข้อที่เจ็ดครับมิโกะอ่ามิโกะเป็นชื่อของเด็กผู้หญิงมิโกะ is my best friend อ่ามิมิโกะนี่เป็นเพื่อนนะที่ดีของฉันอ่าอ่าเป็นเพื่อนที่ดีของฉันอ่ะเราจะนำคำสรรพนามอะไรครับ ที่ใช้แทนผู้หญิง มาเติมในช่องว่างคำสรรพนามที่ใช้แทนผู้หญิง ก็คือคำว่า she อ่า she ออกเสียงว่า she แปลว่าเธอ ข้ออะไรเอ่ยครับ ที่ออกเสียงว่า she she อ่าข้อ A he ข้อ B นี่ she อ่าข้อ C you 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 แปลว่าคุณอ่ะที่ถูกต้องคือข้อ B she has black hair she has black hair เธออ่าเธอมีผมมีผมสีดำนะครับ she has black hair มิโกะเป็นเพื่อนที่ดีของฉัน เธอมีผมสีดำครับข้อที่แปดครับ เจมส์ เจมส์ เจมส์ก็เป็นชื่อของเด็กผู้ชาย James is happy James is happy เจมส์มีความสุขเจมส์มีความสุขข้อที่แปดก็คือเราหาคำสรรพนามแทน เรียกชื่อแทนเจมส์นะครับ เจมส์เป็นเด็กผู้ชายคำสรรพนามแทนเจมส์ก็คือคำว่า he he แปลว่าเขาผู้ชาย แปลว่าเขานะครับ He is my good friend he he is my good friend อ่ะเขาเป็นเพื่อนที่ดีของฉันอันไหนครับที่อ่านว่า he ครับอ่าข้อ A he ข้อ B she ข้อ C you อ่าตอบข้อ A อ่ะข้อที่เก้าครับ ข้อที่เก้าอ่าลินดาอ้าวลินดาก็เป็นชื่อของเด็กผู้หญิง Linda is from Singapore. Linda is from Singapore. ลินดานี่มาจากประเทศสิงคโปร์ครับคำสรรพนามแทนผู้หญิงก็เหมือนเดิม she She is nice. She is nice. Nice แปลว่าดีเป็นคนดี She is nice. Nice เป็นคนดีดูดีนะครับ nice ข้อที่สิบครับ ประโยคในข้อใดถูกต้อง ประโยคถูกต้อง เรียงประโยคถูกต้องเรียงประโยคตามไวยากรณ์ของภาษาอังกฤษถูกต้อง ข้อ A ครับว่ายังไงครับ She has brown hair. She has brown hair. เธอมีผมสีทองสีบลอนด์ ข้อ B ครับ She is brown hair. She is brown hair. เขาเออเธอเธอเป็นคนผมสีน้ำตาลนะ ถูกต้องไหมครับฟังดูมัน มันได้ใจความไหมภาษาไทยของเรานะครับ ข้อ A เนี่ย she has brown hair เธอมีผมสีบลอนด์นะส่วนข้อ B she has brown hair เธอ เธอเป็นผมสีน้ำตาลส่วนข้อ C ครับ Where are Peter from? Where are Peter from? Where are Peter from? อันนี้ก็ไม่ถูกนะครับ นักเรียน ดูอันนี้ข้อ C เป็นประโยคคำถามแต่เขาลืมใส่นะครับ เขาลืมใส่เครื่องหมาย question mark นะครับ Where are Peter from? ใส่เครื่องหมาย question mark ถึงจะถูกต้องนะครับ ส่วนข้อ B she is brown hair อันนี้ก็ไม่ถูกครับ เธอเป็นผมสีน้ำตาลไม่ถูกที่ถูกคือข้อ A ครับ She has blonde hair เธอมีผมสีบลอนด์สีทองครับอ่ะนักเรียนก็ทำไปเลยนะครับ อ่ะทีนี้มาดู อ่ะมานี้เลยครับ Unit two Unit two My meals. My meals meal แปลว่ามื้ออาหารนะครับ อ่า M E A L S meal meal มื้ออาหาร มื้ออาหารมันมีสามมื้อก็เติมตัว S เข้ามานี่ครับ Unit ที่สองหน่วยการเรียนที่สอง My meals อ่า มื้ออาหารนะครับอ่ะเรามาดูนี่เลย อ่านักเรียนก็เดี๋ยวคุณครูจะ อ่านประโยคให้ฟังนะครับ นักเรียนก็ฟัง ฟังตามนะครับ ใครจะออกเสียงตามก็ได้นะครับเขาบอกว่า listen and say listen and say ฟังแล้วก็พูดตามนะครับมาดู มาดูเนี่ยคุณแม่กับคุณลูกนะครับ พูดกันนะครับ ลูกถามแม่เลยครับ What's for breakfast mom? What is for breakfast mom? Mom ก็แปลว่าแม่คุณแม่นะครับ breakfast breakfast อาหารมื้อเช้านะครับ what ก็อะไรมีอะไร แปลว่า คุณแม่ครับ คุณแม่คะนะครับ อาหารมื้อเช้านะครับ มีอะไรบ้างนะครับ คุณแม่บอกว่า breakfast is ready. Breakfast is ready. อาหารมื้อเช้าพร้อมแล้ว อาหารมื้อเช้าพร้อมแล้วลูกนะแม่บอก ready แปลว่าพร้อมแล้วนะครับ breakfast อาหาร อาหารมื้อเช้าพร้อมแล้วนะครับ ลูกก็ถามว่าอาหารมื้อเช้ามีอะไรบ้างแม่นะครับมาดูนี่เลยครับอยู่ใน รายการอาหารอยู่บนโต๊ะเลย นักเรียนดูตามไปเลยนะครับแซนด์วิช แซนด์วิช แซนด์วิชนะครับมีหลายชิ้นนะครับนี่ก็เลยเติมตัว s เข้ามาครับ อ่า juice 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 แปลว่าน้ำผลไม้ครับ juice ผลน้ำผลไม้ fruit อ่า fruit นี่ผลไม้ครับเต็มตะกร้าเลยนะครับอ่า coffee อ่า coffee กาแฟ อ่า milk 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 แปลว่านมนะครับ อ่ะประโยคข้างล่างอ่ะคุณครูจะอ่านให้ฟังนะครับ อ่า we have sandwich and fruit. อ่าพวกเรามีแซนด์วิชอ่าเรามีแซนด์วิชแล้วก็ผลไม้ coffee กาแฟ กาแฟสำหรับใครครับ Coffee is for dad. อ่ากาแฟในสำหรับคุณพ่อ dad คุณพ่อ coffee กาแฟ สำหรับคุณพ่อนะครับ and แล้วก็ the juice juice น้ำผลไม้อ่าสำหรับใครครับน้ำผลไม้นี่ อ่า juice is for you อ่าน้ำผลไม้นี่เป็นของลูกนะเป็นของคุณ It good it good มันดี for your health. It good for your health your health นะครับคุณแม่บอกว่าเนี่ย น้ำผลไม้นี่ของลูกนะมันดีต่อ health สุขภาพนะของลูกของคุณนะครับ นักเรียนเปิด หน้าถัดไปเลยนะครับ หน้าถัดมา อ่านี่เป็น อ่าเป็นชื่อของอาหารเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวคุณครูทวนให้ฟังนะครับ Coffee กาแฟ Fish ปลาครับ Juice อ่า juice น้ำผลไม้ Fruit อ่า fruit อ่า อันนี้ก็ผลไม้ milk milk อ่านมนะครับ Sandwich อ่า sandwich กับขนมแซนด์วิชนี่ครับ แซนด์วิชขนมแซนด์วิช อ่ะมาดูข้างล่าง เด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายคุยกัน อะ sandwich a ก็แปลว่าหนึ่ง อ่าแซนด์วิชนี่หนึ่งหนึ่งชิ้นนี่ is for me it a sandwich is for me อ่าแซนด์วิชเนี่ย สำหรับฉัน อ่า fish is for you อ่าส่วนปลา is for you ปลานี่เป็นของคุณเป็นของเธอนะ It good it good for your health มันดี สำหรับสุขภาพของคุณ health แปลว่าสุขภาพนะครับ มีประโยชน์ต่อสุขภาพของคุณนะครับ ประโยคข้างล่างครับ Milk milk is for you ก็บอกว่า นมสำหรับเธอ Juice juice is for me juice is for me ส่วนน้ำผลไม้เป็นของฉันสำหรับฉันนะครับ ทีนี้ คุณครูจะให้การบ้านนักเรียนนะครับ ให้การบ้านนักเรียนเปิดมา มาดูคำศัพท์นี้เลย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูคำศัพท์นี้หน้าสามสิบก่อนนะครับ อ่านี้คุณครูจะอ่านออกเสียงให้ฟังนะครับ Fried rice นะ fried rice นะ fried rice แปลว่าข้าวผัดข้าวผัดนะครับ Spaghetti spaghetti นะก็ spaghetti นะครับ veggie veggie soups veggie soups นะอันนี้แปลว่าน้ำต้มน้ำซุปนะครับ น้ำต้มซุปนะครับ อ่าแซนด์วิชอ่าแซนด์วิชอ่าแซนด์วิชขนมแซนด์วิชครับ อ่าช็อกโกแลตช็อกโกแลตโดนัท อ่า ช็อกโกแลตโดนัทอ่า โดนัทช็อกโกแลตนะครับ อ่า a banana a banana กล้วยครับ An orange an orange อ่าแปลว่าส้มครับ An apple an apple อ่าอ่าก็ลูกแอปเปิลนะครับผลแอปเปิล อ่ะ meat อ่ะ meat meat อ่ะ meat ก็แปลว่าเนื้อสัตว์นะครับเนื้อสัตว์ อ่ะทีนี้การบ้านนะครับ อ่าการบ้านนักเรียนดูหน้าสามสิบเอ็ดนะครับ อ่าดูนี่เลยครับการบ้าน สรุปคำศัพท์และไวยากรณ์นะครับ อ่ะคุณครูจะให้นักเรียนเขียนคำศัพท์ แล้วก็ไปหาคำอ่าน ความหมายนะครับ ทำลงสมุดนะครับ การบ้านของ วันนี้นะครับให้นักเรียนเขียนลงสมุดครับ แล้วก็ถ่ายรูปภาพ ในสมุดนะส่งคุณครูนะครับ อ่าครับการบ้านนะครับนักเรียน นักเรียนดูคำศัพท์นะครับนี่ มีทั้งหมดกี่คำครับ one two three four five six seven eight nine ten อ่ะทั้งหมดสิบคำนะครับ การบ้านมีทั้งหมดสิบคำศัพท์ สิบคำนะครับ นักเรียนทำลงสมุด นี่ครับดูตัวอย่างนี่ครับ ตัวอย่างที่คุณครู ทำให้ดู นักเรียนก็เขียนไปเลยนะครับ เขียนว่าคำศัพท์ คำศัพท์นะครับมีทั้งหมดสิบคำ มีทั้งหมดสิบคำรู้ตัวอย่างคำแรกเลยครับ M E A T meat meat แปลว่าเนื้อสัตว์นะครับ meat เนื้อสัตว์นักเรียนก็เขียนคำศัพท์คำอ่านครับคำแปล เขียนไปทั้งหมดสิบคำนะครับสิบคำ มีทั้งหมดสิบคำนะครับเอานักเรียนจะไปหา จะไปดูคำอ่านที่ไหนนักเรียนเปิดนี่ เปิดไป Unit ทูนะครับภาคผนวก บทที่สองนะครับ ภาคผนวกบทที่สองนี่ครับนักเรียนมาดูนี่ อยู่ที่ภาคผนวก ห้านะครับภาคผนวกห้า นะครับ Unit two My Meals นะครับนักเรียนมาดูนี่เลยครับ มาดูคำศัพท์ว่ามีมันอ่านว่าอะไรบ้างความหมายนะครับนักเรียนก็นำไปเขียนลงนะครับในสมุดคุณครูตรวจดูแล้ว มีครบนะครับ นักเรียนเปิดมาดูที่ภาคผนวกท้ายท้ายเล่มนะครับภาคผนวกห้า หน่วยการเรียนที่รู้ที่สองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ในหนังสือวันนี้นักเรียนไม่ต้องถ่าย ไม่ต้องถ่ายส่งการบ้านนะครับที่เป็นแบบฝึกหัด อันนี้ไม่ต้องถ่ายส่งนะครับนี่ ไม่ต้องถ่ายไม่ต้องถ่ายส่งคุณครูนักเรียน ให้เขียนคำศัพท์สิบคำเขียนคำอ่าน แล้วก็ความหมายนะครับเขียนลงสมุดและก็ถ่ายรูปภาพในสมุดส่งงานนะครับอ่ะ วันนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับพบกันสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ